สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับหม้อแปลงสองลูก กับหม้อแปลงลูกเดียวนะครับผมอันไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับผม ในกรณีที่เรานะครับเลือกเอาไปใช้ เลือกเอาไปใช้ประกอบ power amp กลางแจ้งนะครับผม ก็มีนะครับบางแท่นก็ใส่ ลูกเดียวบางแท่นก็ใส่สองลูกในกรณีที่กำลังขับเท่ากันถามว่าไหนมันจะ แรงกว่ากันมันก็แรงเท่ากันแหละครับผม <laughs> มันก็แรงเท่ากันแล้วครับ เพราะว่าอะไรนะครับผมในกรณีที่แกน แกน อี ไอ เท่ากันเบอร์ลวดเท่ากันขาเข้าขาออกเบอร์ลวดเท่ากันทั้งหมด ทั้งจำนวนรอบนะครับผมยังไงมันก็แรงเท่ากันแต่ถ้า เมื่อไหร่นะครับจำนวนรอบและเบอร์ลวดไม่เท่ากันยังไงก็แรงไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นสองลูกหรือลูกเดียวนะครับผม ทีเนี้ยพอเรานะครับเอามาประกอบนะครับผมสมมุติว่า ลูกหนึ่งยาว เอ สามร้อย นะ เอ สามร้อย ประมาณนี้สุดกล่องเลยนะครับผม กับไอเนี้ยสองลูกเอามาขนานกัน ลูกไหนจะแรงกว่ากัน สมมติว่าลูกนี้เนี่ยจ่ายได้สิบแอมป์ลูกนี้จ่ายได้สิบแอมป์กับอีกลูกหนึ่งลูกเดียวจ่ายได้ยี่สิบแอมป์เลย ทำว่าไหนแรงกว่ากันมันก็จ่ายได้เท่ากันมันก็แรงเท่ากันนะครับแต่ถามว่าความทน ในเปิดนานๆคือลูกสองลูกนี้ จะดีกว่าเพราะว่าไอ้สองลูกนี้มันก็จะเฉลี่ยกระแสกันนะครับผมส่วนไอ้ลูกเดียวมันก็มายี่สิบแอมป์ก็จ่ายยี่สิบแอมป์เลยนะครับก็จะมีความร้อนแต่สองลูกนี้มันจะไม่ค่อยร้อนเพราะว่ามันเฉลี่ยกระแสกันข้างละสิบแอมป์ นะครับผม อันนี้คือ หม้อแปลงแท้จริงแท้อ่ะยังไงก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ลองไป เทสดูนะครับลองไปเทสดูผมก็ มือใหม่นะครับมือใหม่ที่หัดพันหม้อแปลงนะครับก็ ผมก็พันมาหลายๆหลายๆเบอร์หลายๆสูตรนะครับไม่ใช่หลายๆสูตรหลายๆเอ่อ หลายๆขั้นตอนที่ที่ใช้นะครับที่ใช้ทำนะครับวิธีการคำนวณนะครับผมก็ ทำเรื่อยๆนะครับฝึกเรื่อยๆนะครับผมผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่จะที่ที่เป็นมือใหม่นะครับที่กำลัง หาหม้อแปลงนะครับไปขับ power amp กลางแจ้งนะครับผม ถามว่าสองลูกกับลูกเดียวอันไหนดีกว่ากันนะครับผม ถ้าเรานะครับเอาไปเปิดรับงานธรรมดาทั่วไปนะครับ เอาลูกเดียวนะครับแต่ถ้าเราแบบจะเปิดแบบ งานอัดๆโหดๆนะครับสองลูก นะครับสองลูกก็จะดีลูกเดียวก็จะได้เหมือนกันนะครับได้มันได้หมดนะครับในกรณีที่มันจ่ายกระแสเท่ากันนะครับมันก็แรงเท่ากันนะครับผม แต่ถามว่า เออลูกเดียวมันอาจจะ เรียกอะไรครับลูกเดียวมันก็อาจจะ จ่ายได้แบบ อันนี้กว่านะครับเหมือน ตามความคิดนะครับผม ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ พี่ๆคนไหนที่เก่งนะครับก็แนะนำผมได้นะผมมือใหม่ ที่หัดพันหม้อแปลงเองนะครับผม อันนี้ก็พันเองนะลูกนี้ก็พันเองนะครับผม ทีนี้ บอร์ดไดล่ะนะครับที่เอามาใช้ประกอบนะครับแน่นอนนะครับคลาส D ไม่ว่าจะเป็นคลาส D หรือคลาส เอ บี นะครับแต่ผมจะขอพูดถึงคลาส เอ บี นะครับผมคลาส เอ บี นะครับส่วนมากเขา จะเปิดจะใช้คลาส เอ บี นะครับผม คลาส เอ บี นะครับผม bias นะครับ ถ้าเปิดเบสนะครับผมมองว่าไม่น่าจะเกิน ศูนย์จุดสอง นะครับผมถ้าเป็น ศูนย์จุดสาม ขึ้นไปหรือ ศูนย์จุดสี่ นะครับผมมันจะร้อนนะครับ ความร้อนมันจะร้อนนะครับผมหนึ่งเวลาเราเปิดนานๆนะครับผม ถ้าหม้อแปลงนะครับ พัน แต่ส่วนมากนะครับหม้อแปลงที่ไหม้นะครับส่วนมากจะเป็นแกนสามนิ้วนะแกนสามนิ้วที่ลงกล่องพวกกล่อง สอง ยู นะครับผม ที่ลงพวกกล่อง สอง ยู นะครับส่วนมากหม้อแปลงจะไหม้นะครับผมเพราะว่า หนึ่งนะครับเบอร์ลวดมันไม่ได้นะครับขาเข้ามันไม่ได้นะครับผม แล้วเค้นกำลังมันเกินไปนะครับมันก็เลยทำให้ มันไหม้นะครับผม ทั้งไบอัสด้วยนะครับผม กล่อง สอง ยู นะครับผมที่เป็นคลาส เอ บี นะครับหม้อแปลงนะครับมัน มันไม่ได้เหมาะ ไม่ได้เหมาะกับพวกเบสนะครับผม ถามว่า แกนสามนิ้วยาวสุดกล่องถามว่าเปิดเบสได้ไหม มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ถามว่ามันอิ่มไหมนะครับผม ไอ้อิ่มมันก็ มันก็แล้วแต่คนเปิดนะครับว่าเราจะเปิดในแนวไหนนะครับผม ถ้าเราเปิดนิ่มๆเบาๆมันก็ได้นะครับ แกนเล็กมันก็ได้ตามเล็กนะครับพลัง ความทนทานความร้อนสะสม มันก็ได้ตามนั้น แต่ถ้าเรานะครับจะเปิดดอกสิบแปด พันห้าร้อยวัตต์อย่างเงี้ยนะครับแกนห้านิ้วนะครับถึงจะเอาอยู่นะครับแกนสามนิ้ว มันเปิดได้หมดเลยครับแต่มันไม่ได้เหมาะกับการใช้งานประเภทนั้นๆนะครับผม ถ้าสิบแปดคาราสามนะครับแนะนำว่าต้องเป็นแกนห้านิ้วนะครับผมมันจะแรงการจะจ่ายกระแสได้แรง ได้เยอะนะครับผม แล้วก็เสถียรด้วยนะครับผม ไฟก็ ต้องมีหม้อดึงไฟนะครับผม ถ้าไม่มีนะครับก็ ยากนะครับผมยากลำบาก นะครับ แต่วันนี้ผมก็ มีสาระดีๆประมาณนี้ สำหรับพี่ๆคนไหนสงสัยเกี่ยวกับ หม้อแปลงก็สอบถามมาได้นะครับผม ผมก็จะ เอ่อบอกเท่าที่ได้นะครับผมเพราะว่า ก็อาจจะไม่ได้บอกแบบเจาะลึก มากเกินไปนะครับ เพราะว่า ก็อาจจะ ทุกวันนี้ ไว้ใจใครไม่ได้ <laughs> นะครับดูๆนะครับ ส่วน ลูกนี้ลูกนี้นะลูกนี้กับลูกนี้นะ ลูกไหนจะแรงกว่ากันนะนะครับทั้ง ทั้ง ไฟขาเข้าและขาออกนะครับผมซึ่งนะครับ หม้อแปลงลูกเดียวกันนะครับ ความแรงก็อาจจะต่างแตกต่างกันไปก็ อยู่ที่คนพันนะครับว่า เขาจะใส่เบอร์ลวดอะไรเข้าไปให้นะครับผม เขาจะใส่เบอร์ลวดอะไรเข้าไปให้ ในกรณีที่ไฟขาออกเท่ากันนะครับแต่ความแรงก็ไม่เท่ากันนะครับผม ฉะนั้นพันหม้อแปลงมันมันมีเยอะสูตรเยอะนะครับผม